Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch a funny video from Thailand. Okay, this is funny but actually this is serious also. But these sewage suction trucks are really very funny. I'm sure that they are really intent to throw all of those things inside those trucks. This is gonna be very funny. Uh, let's read the translation. Fresh from Ban Nong Chan, the sewage suction truck has arrived. กัน จอมพลัง is ready to serve. <laughs> Is ready to serve. This is gonna be a very funny video. We are gonna watch it from Amarin T V YouTube channel. Thank you my friends for this video and let's start.
คุณผู้ชมที่บ้านหนองจานตอนนี้เนี่ยรถสูบส้วมมาพร้อมแล้วนะครับถึงและคุณอนุมาแคนดาอยู่ที่บ้านหนองจานจะรายงานสดเข้ามาเชิญครับ
Okay.
คุณผู้ชมคะสถานการณ์ที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเรียกได้ว่าตอนนี้ร้อนระอุเลยทีเดียวตามสภาพอากาศเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้เข้าสู่วันที่สามนะคะหลังจากชาวไทยหลายร้อยชีวิตที่มาปักหลักรวมตัวกันต่อต้านชาวกัมพูชาเพื่อขับไล่ชาวกัมพูชาให้พ้นดินแดนไทยรวมถึงการเดินทางมาให้กำลังใจพี่ๆทหารแนวหน้า
Okay. Okay.
วันนี้กันจอมพลังเสริมทัพด้วยรถดูดส้วมนะคะด้านหลังนี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะที่ในขณะนี้รถดูดส้วมนำโดยคุณกันจอมพลังนะคะนำมาถึงบริเวณแนวหน้าที่บ้านหนองจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยแนวทางในการที่จะเสริมทัพในวันนี้นะคะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
Bravo. Bravo. I'm, I'm curious about uh, these trucks. How far can they throw inside? Uh, inside is this truck? Can, can he throw, um, for example, five meters uh, away or ten meters away? And I'm curious about their <laughs> success rate. If they can hit uh, the, the people, I'm curious about it. Okay, let, let, let's continue. <laughs>
หลังจากกันจอมพลังเนี่ยได้รับคำท้าจากชาวกัมพูชานะคะว่าให้เอามาเลยนะคะรถดูดส้วมวันนี้กันจอมพลังถึงขั้นต้องโพสต์แบบนี้นะคะว่ารู้สึกผิดสัญญาเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่านัดหมายไว้รถดูดส้วมทั้งหมดสิบคันแต่วันนี้นำมาทั้งหมดสิบสี่คันด้วยกัน
ten toilet. Ooh.
นอกจากนี้นะคะยังเสริมทัพด้วยแก๊งน้ำไม่อาบนะคะนายเมลัยรวมไปถึงเสือดุสิตตลอดจนการนำอาหารการกินมีทั้งแจกนะคะรวมไปถึงมีการค้าขายด้วยนะคะแล้วก็อาวุธที่สำคัญหลักๆวันนี้คือธงชาติไทยเท่านั้นที่นำมาแสดงออกเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย
Reinforcement.
นี่ดู
เดี๋ยววันนี้
ตอมตอมดูวิ่งมาแล้วน่ะอะไรกันน่ะใจเย็นใจเย็น
เราถามแนวทางจากพี่กัน
Bravo.
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นรอเพื่อนรอเพื่อนใจเย็น
หน่อยว่า เพื่อนกำลังมา
ใจเย็น
ตอนนี้สดๆเลยค่ะพี่กัน
เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ให้พี่หน่อยดิว่าจะเอารถเข้าคันไหนแป๊บนึง
อืม
เคลียร์เข้าหน่อยเคลียร์เข้าตรงไหน
สอบถามพี่กันนิดนึงแนวทางวันนี้
เดี๋ยวรอเพื่อนไหมรอเพื่อน
เราจะยังไงกันบ้าง
รอเพื่อนรอเพื่อนแป๊บนึงรอเพื่อนแป๊บนึง รอเพื่อนแป๊บนึง
ขอสดแป๊บหนึ่งพี่กันสั้นๆ
แป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนใจเย็นใจเย็น
ค่ะคุณผู้ชมก็หลากหลายสำนักนะคะวันนี้ที่ลงพื้นที่เข้ามาติดตามทำข่าวนะคะเดี๋ยวถามพี่กันนิดนึงวันนี้นะคะนอกเหนือจากรถดูดส้วมสิบสี่คันเราจะอยู่ยาวพร้อมกับจนกว่าจะได้แผ่นดินไทยคืนในบ้านหนองจานเลยไหมคะพี่กัน
เอ๊ะเราต้องรอท่านผู้การ ครับก็วันนี้เนี่ยเราตั้งภารกิจมาเรานอนค้างก็เดี๋ยวเราดู ดูหน้างานเรื่อยๆนะครับนะก็แต่วันนี้เนี่ยคือเรามาก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่ใช่จะพูดอะไรกับคนไทยก็ได้ นะครับเราของแท้อยู่แล้วคนไทยของแท้ของจริงอยู่แล้วนะครับบอกว่า อะไรนะกันจอมพลัง อยู่ไหน รถส้วมอยู่ไหนรถส้วมตอนนี้อยู่นี่แล้วนะครับไอคนที่พูดเนี่ยรอกินด้วยนะครับวันนี้เนี่ยจัดให้แบบของสด ของสดเพราะว่าเพิ่งดูดกันเนี่ยเมื่อเมื่อคืน
อืมสดเลยนะ
นะสด จะ
มีกากใยอะไร
Fresh.
โอ้โห สารอาหารยังอยู่อ่ะผมว่า
ห้าหมู่ครบ
นะแล้วการที่คุณประกาศหารถส้วมเนี่ย อันนี้วินาทีแรกที่ผมคิดนี่คือมันหิวหรือเปล่า นะ ก็เอา request มาผมก็จัดให้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทุกคนต้องเป็นพยานให้ผมนะทุกคนดูคลิปแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ดูคลิปแล้วนะที่เขมรประกาศเห็นคลิปแล้วนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้เป็นคนเรียกร้องนะเขาเรียกร้องถูกไหม
อันนี้คือพร้อมเสิร์ฟเลย
พร้อมเสิร์ฟนี่ตอนนี้หัว ปกติถ้าเป็นรถรุ่นเก่าจะต้องเป็นการเปิดแล้วก็ระบายมันก็จะขย้อนออกมากระดึกกระดึกกระดึก
อ่า
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นสายหัวอย่างแรง
ค่ะ
พุ่งแบบ พวดพวดพวดอย่างนี้เลย
คือกะให้เขาได้เต็มเต็มแบบ
นะ เต็มเลยไอไอไอที่บอกว่ากันกำลังอยู่ไหนรถส้วม ตอนแบบว้าอย่างนี้นะผมกดลูกย้อยเลยปื๊ด
มั่นใจว่าสิบสี่คันวันนี้สยบกัมพูชาได้แน่
Okay.
อิ่มอะเพราะตอนแรกผมคุยมาสิบ ผมกลัวไม่อิ่มแถมให้อีกสี่ นะครับเต็มเต็มทุกคัน นะเต็มปากเต็มคำกลัวอย่างเดียว กลัวติดใจ นะกลัวอร่อยแล้วขอเพิ่มเดี๋ยวหาของไม่ทัน
Delicious.
วันนี้แนวเขตฝั่งกัมพูชาก็รออยู่พี่การฝากถึงชาวกัมพูชาณนาทีนี้นะคะ
ก็เรียกแล้วมาแล้วนะของมาแล้วนะ ของมาแล้วนะเรียกก็มาแล้วนะ นะครับก็วันนี้นะผมเนี่ยไม่ได้มาแบบแบบมั่วๆซั่วๆนะนะครับผมก็ได้คุยกับทางท่านผู้การแล้วก็คุยกับท่านผู้การนะครับแล้วก็คุยกับทางท่านผู้กำกับนะครับเราก็
Commander. Okay.
ไปตามระเบียบนะครับของในพื้นที่ไปได้ถึงตรงไหนนะก็เอาถึงตรงนั้น นะครับแต่วันนี้แสดงให้เห็นนะว่าคนไทยไม่เคยกลัว นะครับโอเคในบริบทของทหารเขาอาจจะไป ทำประชาชนไม่ได้นะครับแต่ในมุมมองของประชาชนเหมือนกันผมก็เป็นประชาชนคนไทยคุณเป็นประชาชนเขมร คนไทยไม่เคยกลัว นะครับประเทศไทยเนี่ยยามผมเชื่อเวลาเกิดยามศึกสงครามหรือเวลาอะไรทั้งก็แล้วแต่ คนไทยทุกคนพร้อมช่วย นะพร้อมช่วยอยู่แล้วครับเพราะว่า วันนี้เรามาลุกกันขึ้นมาเพราะอะไรปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยวันนี้เขาอยู่มาประเทศไทยกี่ปี ถูกไหมเราให้ที่ซุกหัวนอนนะครับ ให้ฮะอ่ะให้ที่ซุกหัวนอนนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเข้ามา แต่วันนี้เนี่ยเขาจะมายึดเป็นแผ่นดินตัวเองนะผมว่ามันไม่ถูกแล้วถ้าวันนี้ไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็ขยายต่อมาเรื่อยๆอ่ะนะครับ วันนี้ให้ต้องให้มันจบได้ละนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นเสียงของพี่
Okay.
เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นการสัมภาษณ์คุณกันจอมพลังสดสดร้อนร้อนนะฮะนี่คือภาพสดมาเลยจากในพื้นที่แล้วแหมพอใช้คำว่าสดปั๊บแล้วนึกถึงคำพูดของคุณกันจอมพลังที่บอกว่าวันนี้มากันแบบสดสดใหม่ๆเพิ่งสูบกันมาเมื่อคืนเนี่ยรู้สึกขมคอขึ้นมายังไงก็ไม่รู้
Fresh.
อืม
โอ้แต่ก็ต้องบอกนะฮะว่าคือเราก็ต้องการปฏิบัติเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงหนึ่งคือทหารไทยที่เขาดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่ตรงนั้นรวมไปถึงชาวบ้านที่เขามี
ค่ะ ค่ะ อืม
บ้านเรือนเขาก็ต้องอยู่ตรงนั้นพอมันจบเหตุการณ์เนี่ยคนอื่นอาจจะกลับแต่เขาต้องอยู่ตรงนั้นไง
ใช่เขาจะต้องเผชิญหน้า
อืม ครับ
กันกับชาวกัมพูชาที่อยู่พื้นที่ฝั่งตรงข้ามกันตรงบริเวณนั้น
อืม ครับ
แล้วกลัวว่าเดี๋ยวภาพนี้ถ้าฉีดออกไปนะกลัวว่าจะถูกกัมพูชาหยิบยกเอาไปฟ้องนานาชาติ
อาวุธเคมีอย่างงี้นะ
เออเดี๋ยวกลัว
อาวุธชีวภาพ
กลัวจะถูกเอาไปสื่อสื่อแบบนั้นอีก
มาจากบ่อส้วมอืม
Okay, now they can uh, plunge their uh, noses, my friends. Now it is time to close their noses, not ears. This time you should close your nose, my friends. Okay?
คุณผู้ชมคะมีคนที่ไปชุมนุมตรงบริเวณนั้นหลายคนนะคะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยแต่งกายลักษณะเป็นเสื้อผูกโบเป็นลายธงชาติไทยยืนรวมตัวกันตรงบริเวณนั้นไปกันตั้งแต่ประมาณ แปดโมง เก้าโมงค่ะไปกันตั้งแต่ช่วงสายๆโบกสะบัดธงชาติไทยปลิวไสวเลยและก่อนที่คุณกันจอมพลังมาถึงอ่ะคนที่เขามายืนรวมตัวกันตรงบริเวณนั้นน่ะเขารวมตัวกันร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะแล้วก็ตะโกนด่าทอต่อว่าชาวกัมพูชาว่าที่ผ่านมาไทยเคยให้พื้นที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นแต่ทำไมกัมพูชาถึงทำแบบนี้แล้วก็ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยว่าที่ผ่านมาไม่เด็ดขาดเลย
King Rama nine.
อืมอืม
นอกจากนี้นะคะทางกองทัพภาคที่หนึ่งเตรียมรถพยาบาลทหารชุดปฐมพยาบาลรถกู้ภัยจากมูลนิธิต่างๆมาช่วยดูแลด้านความปลอดภัยนะคะถ้า
Okay. Okay.
อืม
หากว่ามีผู้บาดเจ็บหรือไปถึงขั้นมีเหตุปะทะกันค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนที่ผู้สื่อข่าวส่งข้อมูลมาเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีการแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะว่าในกรณีของคนที่ขนรถสูบส้วมมาเนี่ยเจ้าหน้าที่จะจัดพื้นที่ หรือดูแลรักษาความปลอดภัยยังไงบ้าง
Okay, bravo.
เพราะว่าตอนที่ผู้สื่อข่าวเราส่งข้อมูลมาตอนนั้นยังเป็นช่วงเวลาสายๆอยู่แล้วตอนนั้นรถยังไม่ได้เข้ามา
อ๋อแต่ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนาะคือตอนนี้เนี่ยทหารตรงแนวหน้าไม่ได้มีแต่ทหารอย่างเดียวนะครับต้องขอความร่วมมือการสนับสนุนมาจากตำรวจด้วยที่โคกสูงทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางอสทางชรบก็มากันหมดเลยเพราะคือทหารที่อยู่ตรงแนวหน้าเนี่ยเขาเป็นหน่วยรบเขาไม่ใช่หน่วยควบคุมฝูงชนเพราะฉะนั้นการปฏิบัติและฝั่งหนึ่งก็คนไทยอีกฝั่งหนึ่งก็คนเขมรแล้วเป็นพลเรือนเหมือนกันทั้งหมดเพราะฉะนั้น
อืม
เข้าใจเลยแล้วมันยิ่งเครียดยิ่งกดดันนี่คือในมุมของทหารที่ปฏิบัติงานอยู่แนวหน้า
Yeah. Okay. So this is the end of the video, my friends. The support of the people to the army is very precious, my friends, because uh, Thai army is dealing with um, disgusting uh, people on the border. Uh, they are trying to provoke Thai army, and now the support of the people is really very important. I'm sure that Thai army gonna relieve a little, and uh, this switch uh, cars, these switch trucks are really very funny. This uh, uh, famous man, YouTuber famous man, is very funny man. His name is uh, Kan Jon Palang. He's a very funny <laughs> man. I love to watch him. Fresh from Ban Nong Chan, the Savage Suction truck has arrived. Kan Jon Palang is ready to serve. We watched this video from Amarin T V. Thank you, Amarin T V, for sharing this video with us. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.